บทที่ สิบสอง ท้ายสุด ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงลูก เพราะมีลูกเพียงคนเดียว ผมไม่มีความรอบรู้มากมายในการเลี้ยงลูก แต่เนื่องจากเห็นว่าการมีลูกในปัจจุบันดูเป็นเรื่องใหญ่เหลือเกิน และการมีลูกได้กลายเป็นปัญหาของคนมากมาย การมีลูกทำให้คนหลายคนต้องดับฝันของตัวเองทิ้ง บางคนต้องสิ้นเนื้อสิ้นตัวไม่มีอะไรเหลือ ในเมื่อการมีลูกเป็นเรื่องปกติธรรมดาของทุกชีวิตบนโลกนี้มายาวนาน ทำไมคนยุคปัจจุบันจึงเห็นว่ามันสร้างปัญหามาก จนหลายคนตัดสินใจไม่มีลูก เหล่านี้คือปัจจัยหลักที่ทำให้เราตั้งคำถามขึ้นมาว่า เราจะทำให้การมีลูกเป็นเรื่องความสนุกสนานเพลิดเพลินได้ไหม เราจะทำให้การเลี้ยงลูกเป็นของขวัญอันล้ำค่าของชีวิตได้ไหม แล้วเราก็เริ่มทดลองในทางที่เราคิดว่าจะทำให้มันง่าย สนุก ไม่เครียด ไม่หนักใจ ตอนที่เขียนเรื่องนี้ ทานลูกชายผม เพิ่งอายุได้ สิบเอ็ด ปี ยังไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะเป็นอย่างไร ยังสรุปไม่ได้ว่าสุดท้ายเป็นยังไงบ้าง แต่เท่าที่ผ่านมา เราพบว่าง่าย สนุก ยิ่งลูกโตขึ้น ยิ่งรู้สึกง่ายมากขึ้น สบายใจมากขึ้น เราพบว่าการมีลูกไม่ใช่เรื่องที่ต้องกลุ้มหรือหนักใจ ถ้าเราพยายามเข้าใจตัวเอง และพยายามเข้าใจกันและกัน ไม่ยัดเยียดความคิดของตัวเองให้คนอื่นมากจนเกินไป แม้การทดลองจะยังไม่นานพอ แต่ก็อยากเขียนเล่าให้คนอื่นฟัง ถ้าเก็บไว้นานก็กลัวจะลืม เพราะทุกวันนี้ผมไม่ได้เขียนไดอารี่เหมือนสมัยเป็นหนุ่ม หวังว่าจะได้ฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากผู้รู้ ผู้มีประสบการณ์ ช่วยชี้แนะ วิจารณ์ หรือแลกเปลี่ยน ซึ่งผมมีความยินดีอย่างที่สุดที่จะรับฟังทุกเสียง การทดลองเรียนรู้ยังอีกยาวไกล ความคิดเห็นต่างๆ ทั้งบวกและลบ คือครูที่สำคัญที่สุดในการเรียนรู้และพัฒนาในทุกด้าน ในขณะเดียวกัน ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่ใหม่ ให้กล้าหาญที่จะทดลองเรียนรู้และแสวงหาเส้นทางใหม่ๆ ที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น เบาสบายมากขึ้น ถ้าใครเห็นว่าวิธีการเก่ามันดีอยู่แล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรอีก ก็ถือว่าเป็นคนโชคดี คนที่เห็นว่าเส้นทางเก่ามันเหนื่อย มันท้อ ไม่มีแรงพอที่จะฝ่าฟันต่อไป ก็อยากให้รับรู้ว่าชีวิตมีทางเลือกเสมอ ไม่จำเป็นต้องเป็นทุกข์ หรือเครียดกลุ้มนานๆ มันไม่สนุก ในเมื่อเรามีทางเลือกหลายเส้นทาง ทำไมต้องทนกับสิ่งที่เป็นทุกข์ต่อไป ทุกความเห็น คำแนะนำ คำวิพากษ์วิจารณ์ ส่งมาได้ที่ พันพัน ดอท ฟาร์ม แอท จีเมล ดอท คอม ขอบคุณมากครับ